อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันจันทร์นะครับที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มนะครับวันนี้รีบถอนไม้เลยกลัวฝนตกนะครับก็เลยรีบถอนก่อนเวลานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลากไปกันใหญ่มันจะเยอะมันจะลำบากไปใหญ่อ่ะ ก็เลยรีบถอนก่อนเลย นะครับของพี่ปุ๋ยนะครับดูเลยของใครมั่งของพี่ปุ๋ยต้นที่35ไปพรุ่งนี้นะครับ คุณสมนึกนะครับพี่สมนึกนี่ดูรากต้นนี้สวยมากที่บางโตโพสต์ไว้ใน YouTube ใน Facebook เนี่ย ตอนนี้พี่สมนึกรับไปแล้วแล้วก็ดอกแดงตัวนี้ดอกแดงลูกไม้ชั้นเดียวนี่2ต้นต้นใหญ่ไหม นะครับนี่ไปแล้วนะครับพี่สมนึกนะครับ แล้วก็มีปุ๋ย นะครับมีปุ๋ย1ชุดนะครับนี่ส่งนี่เมกเพสนี่ใครต้องการปุ๋ยขี้ไก่นี่1ชุด2ถุงนะครับก็ไปขนส่งนี่เมกเพสนะครับชุดละ300นะครับรวมค่าจะส่งขนส่งนี่เมกเพสนะครับใครต้องการปุ๋ยคุณภาพดีๆเนี่ยให้ใส่และได้ผลผลิตดีๆอย่างเงี้ย นะครับบางโตไม่ได้คุยโวโอ้อวดไม่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะอันนี้คือบางเนี่ยเห็นผลผลิตจริงๆนะครับเห็นผลผลิตจริงๆก็เนี่ยใครต้องการปุ๋ยขี้ไก่ใส่กับไม้ดอกไม้ประดับพืชสวนพืชไร่ไม้ผลได้ทุกชนิดนะครับจริงๆมันใส่กับนาข้าวแล้วก็ไร่อ้อยนะครับที่นู่นเขาใส่กับนาข้าวกับไร่อ้อย นะครับก็ดีนะครับดีเขาลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพราะปุ๋ยเคมีมันแพงไงนี่เขาใช้อย่างนี้นะครับนี่ นะครับก็ใครต้องการก็ทักมาได้เลยของคุณน้ำทิพย์นะครับของคุณน้ำทิพย์มี3ต้นนี่ ต้นใหญ่ไหมนี่สวยมากเลยดอกนี่ลูกค้าเห็นหมดแล้วนะนี่มาดูข้างล่าง นี่กิ่งก้านทรงรากโขดต้นใหญ่บะเล่มบะล่ำนะครับนี่ใครชอบไซส์ต้นละ500วันนี้ก็ยังมีอีกนะเดี๋ยวพาไปดูว่ายังมันมีอีกกี่ต้น ของคุณตัวเลข05ตัวเลข06ตัวนะครับต้นที่23กับ38อยู่ไหนนี่อันนี้เป็นตอลีลาไอ้ต้นนี้ที่ราก นี่ที่มันใหญ่ๆนี่ที่ใหญ่ๆ นี่ อันนั้นคือตั้งให้มันหลังไม้นะแต่ให้เห็นเลข เดี๋ยวมันโตจะงงไง นะครับนี่โอ้โห ต้นนี้แม่งสวยจัดดู นี่พอถอนมาแล้วนี่ดูข้างในดิน นะครับนี่ดอกสวยนะครับเป็นโกลเด้นเยีย นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับนี่ของคุณเลข0นะ6ตัวนะครับของคุณ นลินนะครับนี่บางโตจะพามาดูไม้เหมา10ต้น 3,000 ค่าส่ง300นี่ ดูรากนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยคือดอกมันมาแน่นอยู่แล้วแหละนี่ ไปเลยจัดสีจัดไปเลยอันนี้ลงไปสงขลานะเนี่ย นะครับนี่เอาสีจัดๆไปเลยนะครับสีโหดๆสีแน่นๆเลยนะครับมีเหลืองแสงจันทร์ด้วยนะครับมีขาวมีทุกสี มีทุกสีเพราะมันเป็นไม้แฟนซีนี่ดูโขดดูรากนะครับนี่รากเยอะโขดใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคาและใครสั่ง10ต้นเนี่ย ใครสั่ง10ต้นค่าส่ง300เนี่ยบางโตแถมไซส์ต้นละ300ให้อีกนะอันนี้คือมันไซส์ต้นละ400 3ต้นพันไงที่บางโตลงขายต้นละ400 3ต้นพันใครจะซื้อเหมาบางโตขอ 3,000 ค่าส่ง300ให้10ต้น แถมไซส์ต้นละ300ให้อีกต้นหนึ่งด้วยนะครับซื้อ10แถม1เลย นะครับใครต้องการทักมานี่เนี่ยบางโตอยากให้เห็นบางทีดูข้างบนน่ะมันไม่มีอะไรมากนะครับดอกก็ทยอยทยอยมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างแน่นนี่พอถอนขึ้นมาแล้วแน่นไหม นี่แน่นของจริงเลยนะครับนี่ นะครับบางโตไม่โม้ไม่ขี้คุยขี้โม้อยู่แล้วนะครับเห็นเห็นเลย นะครับนี่แล้วของคุณ จิงนะครับ GING มันจิงจิงอ่ะ10ต้นแถม2เนี่ยมาดูไม้10ต้นแถม2อ้อไม้10ต้นแถม2ตอนนี้พักก่อนนะครับ หมดรอบมันมีอยู่อีก2ชุดแหละใครจะเอาก็ทักมานะครับดอกมันไม่ค่อยพราวแล้วไงมันฝนมันตกบ่อยไม้มันแทงใบซะเยอะดอกมันมาน้อยเนี่ยครับมาดอกมันเพิ่งแทงอันนี้ก็ไปครบสีเหมือนกันแดงชมพูม่วงดำม่วง แดงดำลูกไม้7สี7ศอกขาวเหลืองส้มมีหมด นะครับนี่10ต้นแถม2ดูดิแต่ละต้นต้นใหญ่ๆมันนี่ต้นแถมจะเล็กหน่อย ดูดิต้นใหญ่มากกิ่งยาวกิ่งใหญ่กิ่งเยอะนะครับกิ่งย้วย นะครับเลี้ยงนี่สมบูรณ์ ดูความสมบูรณ์ของระบบรากก่อนครับนี่ที่บางโตถอนไม้แล้วบางโตอยากให้ดูนี่คือมันสำคัญมากกว่าไอ้ที่บางโตลงลายต้นหรืออะไรอีกนะอันนี้คือสำคัญมากเลยนะคือลูกค้าจะได้เห็นสิ่งที่บางโตและทีมงานได้ประคบประหงมได้ดูแลมาเนี่ยนี่แหละพอถอนมาเนี่ยหัวใจเขาอยู่ตรงนี้ถ้าหัวใจไม่ดีทุกอย่างก็ไม่ดีถ้าหัวใจเขาดีทุกอย่างก็จะดีนะครับนี่ อ่ะต่อมาที่คุณศักดิ์ชัยปุ๋ย2ถุงนะครับนี่นะครับใครสั่งปุ๋ย1ชุดก็เนี่ย2ถุงไปอย่างนี้นะครับ และของคุณจุฬารัตน์ ต่อญี่ปุ่นดอกสีขาวนี่เครื่องปลูกอะไรไปแล้วนะครับคุณพี่ครับ ต้นไม้นี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงเนี่ยต้นดอกสีขาวอยู่นี่นะครับเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ คุณชาญยุทธนี่กิ่งตอนราชินีสายคงประธานคุณชาญยุทธบอกว่าจัดให้สักต้นหนึ่งสินี่บางโตจัดให้เลยเป็นไง อันนี้มันฝังอยู่ ถอยหลังลงไปอีก3นิ้วนะเนี่ยคือรากแผ่เต็มกระถางแล้ว นะครับก็ถ้าไม่เชื่อไม่มั่นใจกันก็ไปถึงก็ถอนดูได้อันนี้คือลูกค้าให้ส่งทั้งกระถางบางโตก็ส่ง บางโตคัดฟอร์มสวยๆอย่างเงี้ยอันต้นละ500นะค่าส่งทั้งกระถาง100เป็น600แล้วของคุณยุสรานะครับนี่2ต้น นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ของคุณยุสรา อยู่ไหนอะ อ๋อไม่ใช่พัด ไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่ <laughs> บางโตก็ขออภัยจริงๆหาไม่เจอนะครับมันเยอะจัดเห็นป่ะเนี่ยมันเยอะแล้วมันจะงงนี่ ตอลีลาเล่นลากนี่ปั๊บเนี่ย นี่ดูดอกสวยๆ นะครับ2ต้นนะครับแล้วก็มีเครื่องปลูก2ชุดนะครับเครื่องปลูกนี่ต้อง เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะพอปันไปให้ก่อนได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าจะให้ส่งนิ่มจะให้ส่ง EMS ไปรษณีย์ไปเลย นะครับให้ส่ง EMS ไปรษณีย์ไปเลยคุณพี่ยุสรานี่ให้ค่าส่งเพิ่มมาอีก80 บาท นะครับเพราะว่าส่ง EMS ไปรษณีย์เขาบอกเขาสะดวกแล้วมันเร็วนะครับส่งนิ่มเอ็กเพรสมันช้าแล้วบางที มาไม่ถูกโทรหลายรอบบางทีลูกค้าก็แบบหงุดหงิดแต่ว่าเอ๊ะทำไมเป็นขนส่งยังไงมาไม่ถูก นะครับก็คุณยุสราก็ให้ค่าส่งเพิ่มมาใครที่จะให้บางโตส่งปุ๋ยหรือส่งเครื่องปลูก นะครับไปกับ ไปรษณีย์นะครับเป็น EMS นะครับเพิ่มค่าส่งให้บางโตหน่อยนะครับ เพิ่มค่าส่งให้บางโตหน่อยนะครับบางโตก็จะส่งให้ได้เพราะว่าเนี่ยเครื่องปลูกอย่างเงี้ยชุดหนึ่งอ่ะค่าส่งมัน195 บาทนะค่าส่งนะ <laughs> ไป EMS อ่ะเพราะฉะนั้นมันแพงเกินบางโตสู้ไม่ไหว นะครับ แล้วของคุณ นกคุณนกนี่คุณนกคุณนกคุณนกนี่คุณนก นะครับนี่โอ้ยดูรากดูรากดูรากก่อนไอ้ต้นนี้ที่บอกข้างหลังเนียนๆไงดูข้างหน้าดิ นี่ต้องให้ดูข้างหน้าแม่ นี่เป็นไงนี่ต้นนี้ นี่ดู รากในดินเยอะมากใหญ่มากอลังการมากนี่แต่ละต้นนี่ แหมกินขาดกินขาด นะครับคุณดอลล่านะครับคุณดอลล่า1ต้น นี่ โอ้ยทรงสวยทรงดีทรงใหญ่ดูรากดินี่บางโตจะให้ดูข้างล่างเดียวนะไอ้ข้างบนเนี่ยลูกค้าเห็นแล้ว นะครับนี่บางโตจะให้ดูเลยนะครับสวยมากรากเยอะหัวใจดีครับกินเก่ง นะครับของคุณ พุทธิพงศ์นะครับนี่ นะครับอะไร51นี่ดอกอะไรเนี่ยอึ๊บ นี่ที่รากสวยๆนี่ อ๋อขาว นะครับอะไรเนี่ยน้ำหวานเหรอน้ำหวานใช่ไหม นี่รากสวยมากโอ้ยรากลีลาสวยเนี่ยไปถึงนะครับแต่งรากลอยๆอย่างเงี้ยนี่ เอานี่ปลูกแค่นี้นะนี่เอาขึ้นไปเลยอีก2นิ้วหรือ3นิ้วนี่ เอาจุ่มดินแค่ตรงนี้จุ่มเครื่องปลูกแค่นี้แล้วก็เล็มอันไหนที่มันไม่ลงดินเล็มออก โอ้ยต้นนี้สวยเว้ยต้นนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อห่อซับโอ้โหรากสวยมากเนี่ย จะบอกเป็นแนวทางเลยนะเนี่ยมันอยู่แค่นี้ใช่ไหมเราเครื่องปลูกเก่ามันอยู่แค่นี้ใช่ไหมเนี่ยนี่ไปปลูกเท่านี้ นะครับให้มันจุ่มลงดินเท่านี้พอนะครับแล้วก็เนี่ยอันไหนเนี่ยพอเราจุ่มลงดินแล้วรากเส้นไหนที่มันไม่ลงเนี่ยเอาออกเลยแล้วไม้จะสวยมากครับ แล้วไม้จะสวยมากครับ ของคุณแม่สมพรยังอยู่ในกระถางอยู่เลยนะครับมันไม่ทันมันเต็มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ของคุณวันชัยเดี๋ยวพาไปดู ของคุณวันชัย6ต้นนะครับบางโตไอ้นี่ไว้แล้วแต่ว่ายังถอนไม่ได้เพราะว่ามันตามคิวอะเนาะนะครับอันนั้นอยู่อันนั้นถอนไปแล้ว นี่ของพี่วันชัยอยู่นี่ อยู่ตรงนี้นะครับของพี่วันชัย3ต้นตรงนี้ แล้วก็อีก3ต้นตรงนี้นะครับนี่ อะไรนะเนี่ยนี่อยู่3ต้นตรงไหนวะเนี่ยอยู่ในเนี้ยนะครับเนี่ยอยู่ในนี้นะครับ แล้วของคุณพี่พรหมประธานนะครับ8ต้นนี่ของคุณพี่พรหมประธานนะครับนี่ ยังไม่ได้ถอนเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับของคุณพี่พรหมประธาน8ต้น นะครับเป็นไม้เหมาคุณพี่พรหมประธานซื้อเหมาเลยคุณพี่พรหมประธาน ไม่ค่อยจะเลือกไม้นะครับคือมีให้ เขาดูคลิปแล้วสวยดีเขาก็ถามว่า ยังมีต้นไหนยังอยู่บางโตก็บอกเขาเขาก็บอกว่างั้นเอาที่เหลือมาเลย8ต้นเนี่ยบางโตก็เนี่ยพี่พรหมประธานก็รับไปเลยแล้วก็มีอันนี้ที่บางโตเหมาอยู่นะ7ต้นโหอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเลย นี่ต้นที่1ดูดิลีลาสุดยอดเลยอ่ะต้นที่1ต้นที่2ใหญ่มากต้นที่3ต้นที่10ต้นที่11 16แล้วก็อะไรเนี่ย1แล้วก็14แล้วก็19โอ้โหดูรากดิ เนี่ย7ต้นเนี่ย5 7 35ใช่ไหม ต้นละ500ค่าส่ง60นะตรงเนี้ย เนี่ยบางโตขอ5 7 35เลยเนี่ยนะครับนี่ 1,200 2,400เนี่ย5 7ต้นเนี่ยต้นละ500ค่าส่ง60อ่ะ บางโตขอ 2,500 บางโตขอแค่ 2,500 7ต้นเนี่ยเหมาไปเลย นะครับบางโตขอแค่ 2,500 เอาค่าส่งมาให้บางโต100เดียว นะครับเอาค่าส่งมาให้บางโต100เดียวนี่สวยมากใหญ่มากอลังการมากเนี่ยถอนมาไซส์ต้นละ500เป็นไง สวยมากสวยมากๆนะครับบอกเลยนะครับคุ้ม นะครับคุ้มนะครับเนี่ยมีชุดนี้อีก7ต้นใครจะเอาก็ทักมาขอ 2,500 นะครับขอค่าส่ง100นะครับนี่ ต้นละ500ที่เมื่อเช้ายังอยู่เนี่ย42อยู่ไหนเอ่ย นี่42ยังอยู่เด้อ43นี่ยังอยู่เด้อโอ้ยดอกสวยๆนี่ไอตัวนี้ดอกตัวนี้สวยมากนี่43ยังอยู่45อยู่ข้างหลังนะครับยังอยู่ นะครับ46นี่ตรงนี้นะครับยังอยู่ นะครับ47 อยู่ไหนอ่ะ หนุนข้างล่าง47 48 49ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ50นะครับพี่ยุทธรับไปแล้ว51พี่อะไรนะเนี่ย เนี่ยที่ถอนตะเกียนะครับ พี่พุทธิพงศ์รับไปแล้วนะครับ52คุณวันชัยนะครับพี่วันชัยนี่52ต้นใหญ่หนุ่นต้นนู้นต้นนู้น นะครับ53 54ยังอยู่นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลขมันนี่52นี่52นี่คุณวันชัยรับแล้ว53 54ยังอยู่55พี่วันชัยรับไปแล้วหนุน55ใหญ่มาก นะครับ56นู่น เอาเลื่อนกล้องไปดูนี่56ต้นสวยมากไปดูคลิปตอนเช้าได้เลยครับ57ไปแล้วถอนไปแล้วนะครับคุณนก58นี่ นะครับ59 60นะครับ2ต้นนะครับมีกี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ต้นนะครับยังอยู่ ท่านใดต้องการก็ต้นละ500ค่าส่ง60 3ต้น 1,200 ค่าส่ง100นะครับดูในคลิปเลย สวยๆงามๆอล่ามตาแล้วก็ที่สำคัญคือไม้ใหญ่ไม้สวยมาก นะครับ นี่ไม้ที่ ลูกค้าไม่ได้รับที่งานนะครับก็เอากลับมาเนี่ยเอาไป10กว่าต้นเหลือกลับมา5ต้นนี่ไซส์ใหญ่นี่ไอ้ไซส์ต้นละ500เนี่ย นี่ดูใส่กระถาง16เลยนะนี่คือใส่กระถางปี๊บกระถาง16เลยนะครับ นี่ ต้นใหญ่สวยอันนี้ไซส์400เนาะอันนี้ไซส์400ไปใส่16ครับสวยมากนี่ใครจะเอา ทักมาเด้อนี่ดูดิใส่กระถางเรียบร้อยปูปุ๋ย คือปูปุ๋ยใส่ดินอะไรเรียบร้อยเลยนะคือไปถึงไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะคือเลี้ยงแล้วใหญ่โตต่อไปเลยเนี่ย ใหญ่มากนี่ดอกแดงตัวนี้นี่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตอนแรกนึกว่าพระรถเมรีไม่ใช่พระรถเมรีไม่ใช่ นะครับนี่มีอยู่อีก5ต้น มีอยู่อีก5ต้นใครจะซื้อเหมาบางโตขายเหมาเลยนะแต่งรากเรียบร้อยแล้วนะ นี่น้องชายกับน้องสะใภ้บางโตแต่งรากเรียบร้อยแล้วมีไอ้นี่เล็กอยู่หน่อยนึงเนาะ อ่ะ เอาอย่างนี้เลยอันนี้ต้นละ500แน่นอนนะครับที่บางโตขายอยู่เนี่ย นะครับนี่อันนี้ก็ต้นละ500แน่นอนพุ่มใหญ่ขนาดนี้ใช่4ต้นนี้5ต้นนี้เอา5ต้นเลยใครจะซื้อเหมาบางโตแต่งรากเรียบร้อยแล้วมีต้นนี้เล็กหน่อย5ต้นนี้มันต้นละ500นะ5เอาตีว่าเป็นราคาเหมานะ 1,200 1,200 1,600 5ต้นนี้ มัน 2,000 น่ะ 2,000 น่ะอันนี้มันต้นละ500 4ต้นก็ 2,000 แล้วอ่ะ นะครับ4ต้นก็ 2,000 แล้วอันนี้ก็400อ่ะต้นละ400นะครับนี่ มัน 2,400 อันเนี้ย ใครจะเอา1 2 3 4 5 5ต้นนี้มีม่วงดำล้วนเนี่ยเล็กหน่อย ขอ 1,800 ใครจะเอาเนี่ยไอ้ 2,400 เหลือ 1,800 นะครับนี่เอา 1,700 พอค่าส่ง100 1,800 นั่นแหละก็เอา 1,800 รวมค่าส่งด้วยเนี่ย ใครจะเอาต้นแม่งโคตรใหญ่แล้วนี่อยู่ในกระถาง16นะ16นิ้วนะเนี่ย16นิ้วนะไม่ได้กระถาง11เนี่ยกระถางคนละเรื่องกันเลยเนี่ยไอ้ต้นนี้คือไซส์นี้ไอ้ต้นนี้คือไซส์ต้นละ400เนี่ยต้นนี้นะครับส่วนไอ้พวกเนี้ยไอ้3ต้นนี้คือไซส์นี้ นะครับ อันนี้อยู่ในกระถาง16นะครับนี่ ใครจะเอา5ต้นเนี่ยในกระถาง16เนี่ยขอแค่ 1,800 รวมค่าส่งเลย จัดมาจัดไปนะครับนี่ก็คือลูกค้ารับไปไม่หมดนะครับแล้วเมื่อวานฝนตกด้วยก็เลยต้องรีบกลับ นะครับก็รีบกลับเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็เอามาขายเลๆที่ร้านนี่แหละ นะครับเนี่ย ใครรับทั้ง5ต้นเนี่ยขอ 1,800 รวมค่าส่งเลยถอนส่งให้เรียบร้อยนะครับถอนส่งให้เลยนะครับขายถูกๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับโอ้ต้นนี้สวยมากเลย ดอกสวย เนี่ย ต้นละ500สวยมากนะครับนี่สวยมากนี่ดูยังขึ้นไม่หมด นะครับก็ใครจะเอาก็ทักมานี่ต้นละ400นี่10ต้น 3,000 ค่าส่ง300แถมไซส์กระถางแถมต้นละ300ให้ต้นหนึ่ง10ต้น 3,000 เนี่ย นี่แถมพวกนี้ให้ต้นหนึ่งเนี่ยต้นละ300เนี่ยที่บางโตแถมให้คุณพี่นลินนะครับเนี่ยครับก็แถมไซส์นี้ให้ต้นหนึ่ง ไอ้ไซส์นี้พอถอนมาแล้วมันก็ไม่ใช่เล็กนะอ๋อแล้วก็ อันนี้ต่อ ญี่ปุ่นทรงสูง9ต้นพัน โอ้โห โอ้โหเลยเนี่ยดูดอกสวยๆต้นใหญ่ๆสวยๆ9ต้นพันค่าส่ง100เดียวสวยมากนะครับสวยมาก ดูดิ สูงถอนออกมาแล้วสูง2ฟุตน่ะวัดด้วยสายวัดเลย2ฟุต จากรากถึงปลายยอดนะ2ฟุตเลยลำพังตัวต้นเนี่ยฟุตหนึ่งเป็นมาตรฐานอันไหนยาวกว่าก็ฟุตกว่าแหละนะครับอย่างเงี้ยฟุตกว่า นะครับก็ถือว่าเป็นกำไรไปแล้วกันนะครับจริงๆแค่ฟุตครึ่งก็คุ้มแล้วนี่2ฟุตแล้วนะบางโตเลี้ยงจน2ฟุตเนี่ย9ต้นพันค่าส่ง100ใครจะเอาค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอก แล้วก็อันนี้2ฟุตกว่าอันนี้2ฟุตครึ่งร่วม3ฟุตแล้วเนี่ย นะครับนี่อันนี้พวก2ฟุตครึ่งร่วม3ฟุตต้นใหญ่ด้วย ใครจะเอาอันนี้ก็ต้นละ400ค่าส่ง60นะครับ10ต้น 3,000 ค่าส่ง100ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปเลยนะครับต้นไหนมี2กิ่งก็จะเป็น2สีนะต้นไหนมี3กิ่งก็จะเป็น3สีนะนี่บางโตเริ่มทำแล้วนะเริ่มทำแล้วนะต่อไปมันจะมี4กิ่ง5กิ่ง4สี5สีเป็นตอทรงสูงคิดดูดิพอมันตีพุ่มมันจะใหญ่สวยขนาดไหน นะครับบางโตบอกแล้วบางโตเริ่มทำแล้วนี่มาแล้วเริ่มมาแล้วนี่แต่อันนี้ยังเตี้ยอยู่นะ รอบใหม่นี่จะเป็นอะไรที่สูงอันนี้เยอะเลย สูง 50 เซนอะ50 เซนอะสูงกันนี้สูงกันนี้เลย สูงกันนี้อีก นะครับสูงกันนี้เนี่ยประมาณทรงเท่านี้ เนี่ยสูงประมาณเนี้ย6ตีว่าเกือบ2ไม้บรรทัดอะตีว่า2ฟุตเลยดีกว่าลำมันอะนะครับลำอย่างเดียวนะ2ฟุต นะครับอยู่ในกระถาง11 นิ้วก็จะมี4เสียบ5เสียบ4สี5สีในต้นเดียวนะครับก็เนี่ย เริ่มตัดต่อแล้วนะครับเริ่มต่อกิ่งแล้วนะครับก็อีก 3-4-5 เดือนเจอกันนะครับไม้ใหญ่ไม้สวยไม้ดีบางโตชอบอะไรที่มันแบบท้าทายแล้วก็ชอบอะไรที่มัน เปลี่ยนแนวบ้างนะครับเลี้ยงไม้สูงใหญ่มั่งไม้อ้วนเตี้ยมันก็สวยแหละลองมาดูไม้สูงใหญ่บ้างนะครับแต่บางโตทำมา 3-4 ปีแล้วนะลูกค้าที่ซื้อไม้สูงใหญ่ไปก็จะรู้ว่ามันสวย แล้วก็ใบด่าง นี่ ใบด่างต้นละ500ค่าส่ง60เด้อนะครับนี่ นะครับ รับเท่าไหร่3ต้นส่งฟรีราคาเดิมนะครับรับ3ต้นส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจทักมา3ต้นส่งฟรีบางโตคัดให้ นะครับ10ต้นรับ10ต้นขอ 4,000 นะครับรับ10ต้นขอ 4,000 ค่าส่งติดไปนวมมาให้บางโต200พอโอ้แต่แม่งต้นโคตรใหญ่เลยเต็มกระถางปี๊บหมดแล้ว นะครับรับ10ต้นขอ 4,000 ค่าส่งไม้บางโต200พอ นะครับรับต้นเดียว500ค่าส่ง60รับ3ต้นส่งฟรีเด้อนะครับโน่น แล้วก็ ไม้2ปี๊บอะไรก็ยังอยู่นะครับก็เข้าสู่ราคาเดิมนะครับก็ต้นละ 1,500 ค่าส่ง100นะครับ3อะไรนะ4ต้น 4,000 4ต้น 4,000นะครับมีตั้งแต่ต้นที่2ถึงต้นที่9นะครับเนี่ย ต้นละ 1,500 ค่าส่ง100 4ต้น 4,000นะครับแล้วก็4ต้น 4,000 ถูกละ4ต้น 4,000 นะครับ4ต้น 4,000 ค่าส่ง200นะครับ8ต้นก็ เท่าไหร่8ต้น 7,000 พออุ้ยไม่ได้ นั่นมันจัดโปรโมชั่นเอาโปรโมชั่นมันหมดแล้วเนาะโปรโมชั่นมันหมดแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ4ต้น 4,000 ค่าส่งก็200นะครับ เอา8เดี๋ยว จะกลายเป็นเอา8ต้น8ต้นก็ส่งฟรีเลยแล้วกัน8ต้นก็ส่งฟรีเลยแล้วกันนะครับง่ายๆดี นะครับไม้ใหญ่ตรงนี้ก็ยังมีอีกหลายต้นนะครับใครชอบก็ทักทายมานะครับก็ สั่งก่อนได้ก่อนครับไม่มีจองไม่มีกั๊กไม่มีอะไรให้ใครนะสั่งมาโอนตังจบจะให้ส่งวันไหนอะไรยังไงจะมาเอาเองบอกนะครับ ถ้าไม่มีกั๊กให้ใครนะไม่มีแบบว่าจองไว้ก่อนนะเดี๋ยวเข้ามาดูไม่เอานะครับสั่งมา ใครให้ตังบางโตก่อนบางโตให้คนนั้นเอาง่ายๆแล้วกันนะครับไม่มีจับไม่มีจองไม่มีอะไรทั้งนั้น นะครับไม่มีถ่ายรูปด้วยนะครับดูในคลิปเราเลยนะครับชอบก็ดูเมื่อวานนี่ต้นเนี่ย สวยมากเนี่ยต้นละ 3,000 เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนราคาแล้วเข้าราคาเดิมนะครับเข้าราคาเดิมแล้ว นะครับนี่สวยมากใหญ่มากนะครับนี่ นะครับสวยมากใหญ่มากสูงมากสูงเป็นเมตรอ่ะนะครับนี่ 4,000 นะครับนี่ สวยมากใหญ่มากนี่ดูดิ 4,000 นี่ ค่าส่งก็300นะครับต้นนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับซื้อช่วงโปรโมชั่น อันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับเนี่ยขอ 2,000 นะครับเพราะมันทรงมันยังไม่เข้าทรงเต็มที่ข้างหน้าก็ขอ 2,000 นะครับนี่ นะครับไม่มีกั๊กไม่มีอะไรให้ใครนะคือใครสั่งโอนตังมาบางโตจัดให้คนนั้นเลยนี่ 4,000 ค่าส่ง300ดอกขาวนี่สวยๆใหญ่ๆนะครับใครจะเอาต้นไหน รับนะครับบอกบางโตเลยรับต้นนี้โอนตังมาจบบางโตจัดให้นะครับจะให้ถอนส่งวันไหนจะอะไรบอกนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับดูก่อนดูก่อนจองไว้ก่อนนู่นนี่นั่นไม่มีนะครับไม่เอาใครมาให้ตังบางโตก่อนบางโตขายคนนั้นนะครับบางโตไม่มานั่งกักอะไรให้ใครเพราะว่าพอกักแล้วมันจะเสียความรู้สึกตลอดแหละนะครับถึงเวลาก็ยกเลิกก่อนหน้าอะไรก่อนหน้าอย่างเงี้ย นะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนตังนะครับเพราะบางโตเคยเจอแบบประมาณแบบว่า ไม่รับของให้ตีกลับโอ้เจ็บช้ำน้ำใจมากเลยนะครับแล้วก็มาบอกบางโตว่าพอดีวันนั้นไม่มีตังก็เลยให้ตีกลับ แล้วไม่ได้เป็นแค่เจ้าเดียวนะเป็นหลายเจ้าด้วยนะครับไม่รับสายอย่างเงี้ย ทักไปไม่รับโทรไปไม่ตอบนะครับก็แล้วแต่เลยแล้วกันนี่ 4,000 นะครับ 4,000 4,000 นะครับทั้งหมดเลยนะครับสวยมาก นะครับรอดูดอกก่อนก็ได้รอดูดอกเต็มฟอร์มเต็มทรงก็ 5,000 นะ นี่เดี๋ยวรอดูเนี่ยต้นนี้เริ่มเข้าพุ่มเข้าทรงแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็เป็น 5,000 ละใครจะซื้อก็ซื้อก่อนแล้วกันนะครับนุ่นสูงๆใหญ่ๆสวยๆนะครับชอบอันไหนแบบไหนอ้าวเวลาเกินไปเยอะอีกแล้วนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น เนี่ยต้นไม้บางโตมันเยอะแยะตะแปะไก่ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าเอ้ยบางโตมีอยู่จริงหรือเปล่าวะบางโตจะโกงหรือเปล่าวะบางโตจะไม่ส่งของหรือเปล่าวะ ไปซื้อที่อื่นนะครับบางโตพูดแค่นี้แหละบางโตขี้เกียจพูดคำนี้ไม่มีโอนตังก็ไม่ซื้อนะกลัวโดนโกงอย่างเงี้ย มึงไม่ได้หลับมึงไม่ได้เปิดตาดูเลยว่า ใน YouTube บางโตมีอะไรยังไงลงโพสต์ลงคลิปลงอะไรเท่าไหร่มัน บางโตไม่พูดดีกว่านะครับก็คือไม่มีเก็บเงินปลายทางแล้วกันนะครับโอนตังเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับไม่มีกั๊กไม่มีอะไรให้ใครนะครับเอาแค่นี้ดีกว่าสบายใจแล้วก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตด้วยนะครับบางโตพูดจาไม่เพราะหรอก นะครับบางโตอย่างนี้แหละจริงๆใจๆกันนี่แหละนะครับไอ้พูดจาเพราะๆนี่ บรรลัยมาเยอะแล้วนะครับบางโตพูดจาไม่เพราะหรอกบางโตพูดจาแบบนี้ แล้วก็จริงๆใจๆกันใครซื้อขายกับบางโตประจำจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆบางโตก็หยวนๆไปนะครับเก็บค่าส่งมาไอ้ของที่ส่งจริงอ่ะก็ไปดูได้นะครับใครที่บอกโอ้ยบางโตเก็บค่าส่งเป็นร้อยเลยแพง ไปดูค่าส่งได้ครับ ส่งทั้งกระถางอ่ะต้นหนึ่งค่าส่งอย่างเดียว195บางโตเก็บมา150อันนี้ยังไม่รวมค่ากระถางนะค่ากระถางใบอีก45บาทกระถางใหม่เลยนะนอกจากว่าบางโตมีกระถางที่เก็บไว้อะซื้อมือสองก็ยังดีหน่อยนะครับใบละ20กว่าบาทแต่ถ้าหากกระถางใหม่ไปกิ๊บๆเลยใบ45บาท นะครับโหลละ เท่าไหร่โหลละ500นะครับใครชอบก็ มาดูนะครับแล้วก็ก่อนจะจบคลิปวันนี้ก็ เมื่อเช้าที่นำเสนอน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวฮอร์โมน นะครับน้ำมันเหลืองนี่รู้กันอยู่แล้วนี่บางโตนำเสนอน้ำมันเขียวอีกหน่อย นี่ น้ำมันเขียวแม่อ้อยนี่ไว้ดับกลิ่นตัว ไว้ดับกลิ่นตัว เย็นชื่นใจไว้ดับกลิ่นตัว แต้มแต้มหลังใบหูแต้มแต้มที่คอแต้มแต้มที่กลิ่นที่เรามีกลิ่นตัวเหม็นเหม็นเปรี้ยวๆเนี่ยโอ้แจ๋วนักแหละเย็นด้วยนะครับจะเย็นกว่าตัวนี้นะจะเย็นกว่าตัวเหลืองนะครับตัวเหลืองจะ ใช้บรรเทาอาการอะไรนะแพ้พืชลมพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีนะครับอันนี้จะบรรเทาอาการเหม็นๆได้ดีนะครับก็สรรพคุณก็แยกกันไปอันนี้เป็นน้ำมันเขียวก็จะเป็นเย็นหน่อย นะครับกลิ่นมิ้นท์กลิ่นอะไรนะ ใบสะระแหน่อะไรจะเยอะหน่อยอันนี้ก็จะมีกลิ่นแบบพวกการบูนเครื่องหอมเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานอีกแหละอันนี้เอามาลองดูนะครับนี่ขวดละ40เอาไปลองดูได้ถูกจะตายนะครับเนื้อน้ำมันเข้มข้นก็ บางตัวก็บอกเลยว่าน้ำมันทั้งสองอย่างนี้เข้มข้นมากๆนะครับในปริมาณที่เยอะเข้มข้นนะครับขวดละ40โหลละ400เนี่ยโหลหนึ่งก็12ขวดก็ซื้อ10แถม2เหมือนเดิมนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับสนใจอะไรแบบไหนก็เนี่ยต้นละ500ใหญ่ๆสวยๆมีอีกเยอะเนี่ย นะครับต้นละ400ก็10ต้น 3,000นะครับค่าส่ง300ก็แถม1นะครับไม้ไซส์ต้นละ100 10ต้นพัน10ต้นพันส่งฟรีแถม2ก็มีวันนี้ไม่ได้ถอนไอ้9ต้นพันเนาะยังไม่มีลูกค้าสั่งเพราะว่า ก็ดูคลิปเก่าๆแล้วกันมันก็จะมีตลอดแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ